เพื่อนๆเคยเป็นกันไหมครับในเวลาที่เราออกกำลังกายหรือวิ่งแล้วนะครับหลังวิ่งเนี่ยมักจะมีอาการเจ็บกล้ามเนื้อต่างๆนะครับผมสำหรับในวันนี้นะครับผมมีท่ายืดมาฝากทุกๆคนนะครับสวัสดีเพื่อนๆครับชาว Fit Firm Fun นะครับวันนี้ผมมีท่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อมาฝากทุกท่านกันนะครับสำหรับใครที่มีปัญหานะครับผมชอบปวดหรือเจ็บกล้ามเนื้อหลังที่เราออกกำลังกายหรือหลังวิ่งไปนะฮะวันนี้จะมีท่ายืดมาฝากกันซึ่งการยืดนะครับก่อนและหลังออกกำลังกายจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพแล้วก็ลดการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อได้ดีมากๆเลยนะฮะก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมเข้าไปกดถูกใจหรือ subscribe ช่อง Fit Firm Fun กันด้วยนะครับมาเริ่มกันที่แรกนะครับผมท่านี้ก็จะยืดในส่วนของกล้ามเนื้อก้นนะครับแล้วก็บริเวณขาด้านหลังของเราด้วยนะครับเริ่มเล่นง่ายมากเพียงแค่เรานะครับจับเข่าขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็กอดเข่าเอาไว้นะครับให้เรารู้สึกว่าตึงตรงช่วงก้นแล้วก็ขาด้านหลังแบบนี้ นะครับแล้วก็สลับข้างนะครับไปเรื่อยๆนะครับผมให้แนะนำทำที่สามสิบวินาทีนะครับ ท่านี้เนี่ยเราจะเน้นไปบริเวณขาด้านหลังแล้วก็น่องของเราด้วยนะครับวิธีการเล่นนะครับให้เราก้าวขานะครับแล้วก็ให้ส้นเท้าวางที่พื้นขาตรงนะครับส่วนอีกข้างหนึ่งนะครับงอเข่าแล้วก็ก้มไปแตะบริเวณข้อเท้าของเรานะครับแล้วก็สลับข้างแบบนี้ นะฮะ ขาอีกข้างหนึ่งงอนะครับขาอีกข้างหนึ่งตรงแล้วก้มไปแตะข้อเท้าแบบนี้ นะครับยืดบริเวณน่องด้วยแล้วก็ขาด้านหลังด้วยนะครับ ท่านี้จะเน้นยืดไปบริเวณขาด้านในนะครับวิธีการเริ่มเล่นให้เรา กางขานะครับให้กว้างๆเลยนะฮะกว้างกว่าไหล่นะครับผมจากนั้นนะครับตัวตรงหลังตรงแล้วก็ผลักสะโพกไปด้านหลังนะครับแล้วก็ทิ้งน้ำหนักไปที่ขาข้างใดข้างหนึ่งก่อนแบบนี้นะครับพยายาม control ให้เข่าไม่เกินปลายเท้านะครับแล้วก็โน้มตัวมาด้านหน้าแบบนี้ขาด้านในตรงนี้จะยืดออกนะครับผมแล้วก็สลับอีกด้านหนึ่งแบบนี้ ชูมือไปด้านหน้าเพื่อคุม balance ตัวเองนะครับแบบนี้นะครับ ท่านี้เนี่ยก็จะเน้นในส่วนของ lower body แทบจะทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ลำตัวของเราด้วยหรือว่ากล้ามเนื้อ oblique หรือหน้าหน้าท้องด้านข้างนะฮะวิธีการให้เราก้าวขาข้างหนึ่งนะครับขาด้านหลังเปิดส้นเท้าตัวตรงนะครับแล้วก็ย่อตัวลงแบบนี้นะครับมือจับเท้าสะเอวเอาไว้แล้วก็บิด บิดหน้าลำตัวนะครับอ่าหน้าท้องด้านข้างเราจะทำงาน นะฮะ แล้วจากนั้นสลับข้างครับ ปึ๊บย่อลงบิด นะตอนย่อให้เข่าไม่เกินปลายเท้าแล้วก็บิดลำตัวนะครับ สำหรับท่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อก่อนและหลังออกกำลังกายหรือก่อนวิ่งนะครับสำหรับใครที่พบปัญหาชอบเจ็บกล้ามเนื้อต่างๆเวลาที่วิ่งเสร็จแล้วนะฮะก็ลองนำท่าเหล่านี้ไปยืดเหยียดก่อนที่เราจะออกกำลังกายนะครับสำหรับในวันนี้ก็จบเป็นเท่านี้นะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของผมนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวผมขอตัวไปวิ่งก่อนนะครับสวัสดีครับ